สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Terra Thai Siam ค่ะ วันนี้ทางช่องนำเสนอเรื่องมรดกแผ่นดินไทยในต่างแดนค่ะ ตอนแรกนี้พาไปชมโบราณวัตถุของประเทศไทยที่ถูกลักลอบนำออกนอกประเทศแต่กำลังจะได้กลับคืนสู่ประเทศไทยอีกครั้งค่ะ ก่อนไปรับชมด้วยกันฝากกดติดตามช่อง Terra Thai Siam ด้วยค่ะ เพื่อว่าท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจจากทางช่องค่ะ พิพิธภัณฑ์ Asian Art Museum ที่ซานฟรานซิสโกในสหรัฐอเมริกา จะจัดส่งประติมากรรมสำริดสี่ชิ้นคืนให้กับประเทศไทยค่ะ เป็นพระพุทธรูปและพระโพธิสัตว์สำริดจากปราสาทปลายบัตรสองจังหวัดบุรีรัมย์หรือประติมากรรมสำริดกรุประโคนชัยนะคะ ทางพิพิธภัณฑ์เล่าว่าเมื่อปีที่แล้วได้รับหนังสือจากรัฐบาลไทย ขอทวงคืนประติมากรรมสำริดสี่ชิ้นนี้ค่ะ หลังจากพิพิธภัณฑ์ใช้เวลาตรวจสอบก็พบว่าทั้งสี่ชิ้นได้มาจากการลักลอบค้าโบราณวัตถุ ซึ่งทางพิพิธภัณฑ์ยินยอมคืนให้ประเทศไทยค่ะ ขณะนี้โบราณวัตถุทั้งสี่ชิ้นที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี ยังคงจัดแสดงในงานนิทรรศการที่ซานฟรานซิสโกนะคะที่ทางพิพิธภัณฑ์จัดขึ้น ชื่อว่างาน Moving Object Learning from Local and Global Communities ค่ะ จัดไปจนถึงวันที่ สิบ มีนาคมนี้นะคะ ทางพิพิธภัณฑ์เองก็ยอมรับในรายละเอียดของงานเลยนะคะว่า มีโบราณวัตถุสี่ชิ้นที่ทางพิพิธภัณฑ์กำลังดำเนินการเพื่อส่งกลับคืนให้ประเทศไทย เพราะเป็นของที่ได้มาจากการโจรกรรมและลักลอบค้าโบราณวัตถุค่ะ ทางพิพิธภัณฑ์เล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าได้โบราณวัตถุทั้งสี่ชิ้นนี้มาอย่างไง โดยเล่าว่าเมื่อราว หกสิบ ปีก่อนนะคะ หนังสือพิมพ์ในกรุงลอนดอนได้รายงานถึงการขุดพบประติมากรรมสำริด แต่ข่าวก็ไม่ได้ระบุข่าวว่าสถานที่ขุดพบนั้นอยู่ที่ไหน จนกระทั่งเมื่อปีคศสองพันสอง นักประวัติศาสตร์ศิลป์ที่มีชื่อว่าเอมมาซีบังเกอร์ได้เขียนบทความค่ะ และก็ระบุสถานที่ขุดพบว่าคือที่ปราสาทหินเขาปลายบัตรสองในประเทศไทย บังเกอร์รู้จักกับนายดักลาสแลชฟอร์ดเป็นอย่างดีนะคะ แลชฟอร์ดก็เป็นนายหน้าค้าโบราณวัตถุในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขามีชื่อไทยว่าภัคพงษ์เกรียงศักดิ์ค่ะ ทางพิพิธภัณฑ์เล่าว่านายแลชฟอร์ดตั้งออฟฟิศอยู่ใกล้ๆกับปราสาทหินเขาปลายบัตรค่ะ และก็ร่วมมือกับชาวบ้านในการขุดค้น ชาวบ้านในพื้นที่ยังจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ค่ะ แต่ว่านายแลชฟอร์ดไม่ได้ลงมือตามลำพังนะคะ นางเอมมาซีบังเกอร์ก็ร่วมมือด้วยค่ะ ไปดูรายละเอียดโบราณวัตถุทั้งสี่ชิ้นจากกรุประโคนชัยกันค่ะ โดยเป็นการขุดพบเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งทางพิพิธภัณฑ์ก็ระบุค่ะว่าแต่ละชิ้นน่าจะอายุมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี ชิ้นนี้น่าจะอายุมากที่สุดค่ะ เป็นรูปพระโพธิสัตว์สำริดขนาดความสูง ยี่สิบห้าจุดสี่ เซนติเมตร ทางพิพิธภัณฑ์บอกว่าซื้อมาเองค่ะ ชิ้นนี้พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสูง หกสิบเก้าจุดเก้า เซนติเมตร ทางพิพิธภัณฑ์อธิบายว่า คนคงนึกไม่ถึงนะคะว่าในบริเวณพื้นที่แถวนั้นเมื่อกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปี มีแหล่งหล่อสำริดและผลิตประติมากรรมสำริดขนาดใหญ่ที่มีเทคนิคการผลิตสูงและคุณภาพ รูปแบบของประติมากรรมก็บ่งบอกค่ะว่าบางชิ้นมีอายุมากกว่าชิ้นอื่นๆในกลุ่มร่วม สองร้อย กว่าปีค่ะ ซึ่งแสดงว่าบริเวณดังกล่าวต้องใช้เป็นแหล่งผลิตมาเป็นเวลานาน จากโครงพระพักตร์ที่ลักษณะต่างๆดูเน้นเด่นชัดนะคะ และก็บริเวณพระอุระที่ยกหนุนขึ้น ทรงพระเกศาเกล้าแบบหลวมๆ และชิ้นนี้น่าจะผลิตออกมาในช่วงต้นๆค่ะ ทางพิพิธภัณฑ์ก็บอกว่าสาเหตุที่ประติมากรรมถูกฝังรวมกันเป็นจำนวนมากนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องที่ไม่มีข้อสรุปค่ะ และแทบไม่มีหลักฐานทางเชื้อชาติหรือภาษาของกลุ่มคนที่สร้างประติมากรรมชุดนี้ขึ้นมา ประติมากรรมรูปนี้ทางผู้บริจาคเพื่อก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ซื้อมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชิ้นนี้ก็เป็นรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสี่กรเช่นกันค่ะ เป็นรูปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจำนวน สี่ ชิ้นนะคะ สูง เก้าสิบสี่ เซนติเมตร ชิ้นนี้เป็นพระพุทธรูปสำริดค่ะ สูง ยี่สิบเอ็ดจุดหก เซนติเมตร พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังมีโบราณวัตถุที่ทางพิพิธภัณฑ์ก็ระบุว่าต้นทางมาจากประเทศไทยหรือว่าพบในประเทศไทยอีกหลายชิ้นนะคะ หรือว่าบางชิ้นก็ไม่ชัดเจนค่ะว่ามาจากลาวหรือว่ากัมพูชา คราวหน้าทางช่อง Terra Thai Siam ค่อยมาเล่าให้ฟังนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ แชร์ และติดตามช่อง Terra Thai Siam ด้วยค่ะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ